อากาศเย็นๆ
อืม
อากาศยามเย็น ให้ดูตอนเย็นกำลังจะกลับบ้านค่ะ นี่อยู่ที่ มูลิส ดูเขาเนี่ย เดี๋ยวจะพาลูกชายมาเที่ยว จะพาลูกชายมาเที่ยว สวยมาก เห็นไหมที่ตรงกลางขาวหมดเลย ใบไม้แห้งแล้วจะเข้าฤดูหนาวแล้ว ถ่ายให้ดู ถ่ายท้องฟ้าสวยมาก ฟ้าสวยมากเลย กำลังอยู่ Bahnhof รอรถไฟมาเนี่ย อยู่ Bahnhof ที่นี่ รอรถไฟมา รถไฟมา5 โมง 1 นาที แล้วก็จะกลับ แบตเตอรี่ก็จะหมดแล้วค่ะ ก็จะมาไลฟ์ให้ดูนิดนึง ไลฟ์ให้ดูนิดนึง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดยามเย็นนะคะ
เย็นมาก
เย็นมากเลยเนี่ย 8 องศาได้ไหม
ฮะ
8 องศาได้ไหม
อุ้ยแบบมันอุ่นไป
เมื่อเช้านี้มา 11 องศา
เดี๋ยวนะดูให้แป๊บหนึ่ง
อุ้ยเขาลูกนี่สวย ด้านหน้ามืดมืด
อันนี้เขาเรียกว่ามุชตาล
มุชิตอน
อืม
ข้างบนก็จะมีแสงแดดอ่อนๆ
ข้างบนก็จะมีลานนะมีบ้านคน
หลังเขานั่นน่ะนะ
เออ พวกมีเงินเขาก็จะไปซื้อเอาไว้
ใช่ไหม
ไปพักหน้าร้อน
อืม สวยมากเลย เดี๋ยว Ferien พักร้อนจะมาเที่ยว พักร้อนก็ยังไม่ได้เขียนเลย
9 องศาตอนเนี้ย
9ใช่ไหม
อืม
9 องศาค่ะ ตอนนี้9 องศา แต่เย็นมาก เย็นเจี๊ยบเลย
เอ๊ะนี่
เย็นเจี๊ยบ
Alles Chur was machst du?
เย็นมากเลยตอนนี้ เมื่อแกจะมาดื่มกาแฟหรือเปล่า
อืมมาดื่มกาแฟ ที่จริงแกก็เป็นลูกค้าเราแหละ
แกก็เดินมาออกกำลังกาย
แต่ร้านเราปิด
<laughs> เดินออกกำลังกาย เจ้าของร้านอาหารไทย รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันค่ะ สวยมาก อากาศยามเย็นนะคะ สวยมากเลย สวยมากเลย เดี๋ยวให้ดูข้างล่าง ให้ดูบ้านข้างล่าง ธรรมชาติ ธรรมชาติ ธรรมชาติมากเลย เห็นไหมธรรมชาติมากเลย ประเทศไทยหลับกันหมดแล้วมั้งป่านนี้ สวัสดีคนไทยทั่วโลก 140 ล้านคนสวัสดีค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย ระหว่างรอรถไทยรอรถไฟจะกลับบ้านนะคะ ข้างบนสวยมาก ข้างบนสวยมาก ข้างหน้าก็จะมืด ข้างหลังก็จะมีแดดอ่อนๆนะคะ ข้างหลังก็จะมีแดดอ่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะ ข้างล่างสวยมาก เห็นไหมข้างล่างสวยมาก สวยมากเลยข้างล่าง สวยมากเลย ท้องฟ้าสวยค่ะ สวย สวยมากเลย หิมะมีแล้ว แต่ที่วินเทอร์ทูไม่มีนะคะ หิมะไม่มีเลย แดดอ่อนๆ สวยมากเลย บนเขา โอเค แบตเตอรี่หมดแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อยู่ได้ไหมล่ะแต่เอง
อยู่ได้
ที่นี่ความสูงที่1,000 กว่าเมตรนะ
เออ
อืม
ชอบ
คือ
ชอบ
หิมะมันจะสักหน่อยหิมะมันก็จะเยอะแล้วตัวเองก็จะ
อยากมาอยู่
ที่จริงไปเล่นสลิทเทิล
อือฮึ
ก็ได้คือขี่ไอ้เลื่อนหิมะน่ะ
อือฮึอือฮึ
ก็สนุก
ลูกชายจะได้มาหาแม่
อืมถ้าลูกอยากจะเล่นสกีก็ไปขึ้นสกีลิฟต์ตรงนั้นนู่น
ใช่เขาชอบเล่น เขาไม่มีโอกาสได้เล่นอะไรเลยตั้งแต่
เหรอ
เลิกกับพ่อเขา เขาไม่เคยได้เที่ยวไหนเลยนะลูกชาย
อืม
สงสารลูกจะตาย เงินก็ไม่มี รถก็ไม่มี
พ่อส่งไหม
ยัง ส่งก็แค่ส่งแค่ Kinder อะไร600กว่าใช่ไหม
อืม
แค่นั้น เราก็
ไม่เหมือนกันเราเข้าใจว่ะ
อืม
แต่เรา
แล้วไม่ไม่คนเดียวไม่มีสามีเอาต้องถีปากกัดตีนถีบ ไม่ใช่ว่าจะ
อืม
มีเงิน <laughs> สุรุ่ยสุร่ายต้องกินแบบ
เราเลิกกับพ่อของลูก
อืม
เราไม่เอาสักบาท
เราก็ไม่ได้นะแต่เขาต้องให้ลูกไง
อืม
ลูก
ลูกเราก็ไม่ให้ส่งเพราะว่าเราหนีพาลูกหนีมาจากอเมริกา
เพราะเราไม่มีงาน อืมอ๋อ แต่ว่าอยู่เราอยู่นี่ไงเขาจ่ายให้เลยไง
อืม เราไม่ให้แกจ่ายเพราะว่าเราไม่อยากให้
อืม
ไม่อยากไปยุ่งกับเขา
อืม
คือเจ็บอะพูดง่ายๆเขาไม่เอาเรา
ใช่ใช่
ให้เป็นเมียหลวงเขายังไม่เอาเลย
อืม
เขาบอกเมียน้อยเขาไม่ต้องการเป็นน้อยใครเขาต้องการเป็นคนเดียว
อืม อืม
เขาก็สมสารหนีมาแหละ แต่ก็โชคดีมาแล้วมาเจอคุณโบโน่ก็เลย